สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคนนะครับนะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ ช่องอิสานป่าซางชาแนลคือเก่าครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนะครับ ตำซั่วครับตำซั่วขนมเส้นเฮาใส่หัวหอยเชอรี่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ผักก็มี กะหล่ำปลีผักกาดแตงกวา แล้วก็มะระมะระจีนนะครับเนาะ แล้วก็มีไอ้ อิหยังกันนะ
ช่วย กล้วยเชื่อม
กล้วยเชื่อมครับสาวนางเพิ่นเฮ็ดเอง มาครับ แซ่บๆน้ำบ่าวโอสาวนางนะครับเนาะ เสียเลยโอ้หิวข้าวพี่น้องเพิ่งเลิกงานมาคือเก่าครับ สอนน้องครับไหมครับสาวนางซื้อมาให้ บอกให้พี่น้องนะครับเสร็จมันยาวเลยแต่
ขนมเส้นสิเหนียวนุ่ม
มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันกินข้าวกินปลา หัวหอยครับ หัวหอยเนาะพี่น้อง
ผักประกอบอีก
เจออะไรพี่น้อง ข้าวแห้งครับมาเด้อครับ สุปูทุกคนเลยครับ เพิ่นบอก พี่น้องว่าครับ กำลังเปลี่ยน หนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโลพี่น้อง หิวข้าวพี่น้อง เล่นกันมากกันเลย โอ้ บ่เว้าเลยพี่น้องมื้อ แซ่บหลายแซ่บเลิศ
นี่ อืมก็สิหิวแห้ง
หิวแฮงครับบ่เว้าเลย
เบาๆ
เน้นๆเนี่ยนะ พี่น้อง หัวหอยหัวหอยครับเน้นๆครับ แบบเนาะ พี่น้องนะ เดี๋ยวคิดว่า เบาหวานบ่เหลือแล้วมื้อ หิวข้าวแฮง ยามใดยามนั้นเนาะเจ้าเนาะ แซ่บขนาด อืม หัวหอยนี่ก็หลายเลยครับ ซื้อมาหกสิบบาทนะครับตรงนี้ เอามาต้ม ก่อนต้มก็คั้นน้ำเกลือออกครับเกลือหอย สองรอบสามรอบนะครับพี่น้องผู้ใดเอามาเฮ็ดกินเลยลองคั้นเกลือเบิ่งครับ เบิ่งเด้อครับเด้อคั้นเกลือสองรอบสามรอบนะ มันดำ ลองเบิ่งครับ แต่ว่าเพิ่นหามาแต่แหล่งใดเราก็บ่รู้นะ ลองเบิ่งพี่น้อง ลำปีครับ เป็นคนแก่นให้กันแท้ว่าติ กินนำกันอยู่บ่เว้ากันว่าติ ต่างคนต่างแซ่บครับพี่น้อง อืม โอ้ ครับ เจ้า พี่น้องว่าสิว่าเห็นกินตลอดเบิดบ่ เบิดทุกคลิปเลยพี่น้องแต่ว่าก็มีพี่น้อง แนะนำมานะ ที่เฮ็ดคลิปยาวหลายหมู่ตามบ่ทัน บ่าวโอบ่รู้นะครับเนาะบ่าวโอแซ่บใจ <laughs> กินเพลินนะครับบ่รู้เนาะ เบิดทุกคลิปแล้วพี่น้องแต่ว่าถ่ายแค่ส่ำนั้นนะครับ อืม อืม พี่น้อง กล้วย
หลัง
กล้วยไข่ ล้างนี่ครับ แล้วนี้ เจียมกล้วยนะครับจากน้ำมันเห็ดใส่กะทิโอ้แซ่บครับ
เชื่อม
กล้วยเจียมนะครับ เอา เดี๋ยวมันจะว่าเงาปวดมูตามมาทันนะครับ บ้าบอกกับหัวหรือว่าครับ เดี๋ยวสัตว์ต่อครับ เอานะครับฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้นะครับ ถ้ามักก็ไล่ถือใจก็แค่ให้เบ้าโอกับสาวนางนะเด้อครับเพื่อมีกำลังใจเหตุการณ์เหตุงานต่อไปนะครับเนาะ เพื่อที่สร้างสรรค์ คลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้า วาจาใดบ่สุภาพ เบ้าโอกับสาวนางก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพบกันคลิปหน้าครับ